แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลอดผ้าม่านบางเบาในห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งอย่างอบอุ่น เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กน้อยดังแว่วมาจากอีกห้องหนึ่ง ภาพตรงหน้าช่างดูเป็นครอบครัวสุขสันต์ หากแต่ในใจของแก้ม หญิงสาวที่นั่งจิบชาอยู่บนโซฟา กลับรู้สึกราวกับมีหนามแหลมคมทิ่มแทงอยู่ทุกวินาที น้ำ เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยของแก้ม กำลังวุ่นวายกับการดูแลน้องข้าว ลูกชายวัย2 ขวบที่กำลังซนได้ที่ ข้างกายเธอมีแทน สามีที่แก้มแอบรักมานานแสนนาน คอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง ภาพความอบอุ่นของพวกเขาตอกย้ำความรู้สึกผิดบาปในใจของแก้มให้หนักอึ้ง แก้มและน้ำเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน น้ำเป็นคนสดใส ร่าเริง และมองโลกในแง่ดีเสมอ ส่วนแก้มเป็นคนเงียบขรึม เก็บความรู้สึกเก่ง ทั้งสองคนแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่กลับผูกกันอย่างแน่นแฟ้นราวกับเป็นพี่น้องกันแท้ๆ เมื่อหลายปีก่อน น้ำได้พบรักกับแทน ชายหนุ่มผู้อบอุ่น สุภาพ และมีเสน่ห์ แก้มเองก็รู้สึกดีกับแทนตั้งแต่แรกเห็น แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทของน้ำ เธอจึงเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ในส่วนลึกของหัวใจ เฝ้ามองดูเพื่อนรักมีความสุขกับคนที่เธอแอบรักอย่างเจ็บปวด เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของน้ำและแทนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งทั้งสองตัดสินใจแต่งงานกัน แก้มได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว ยืนมองดูเพื่อนรักเข้าพิธีวิวาห์ด้วยรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความขมขื่น เธอพยายามยินดีกับเพื่อนอย่างสุดหัวใจ แต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง หลังจากแต่งงาน น้ำและแทนก็มีน้องข้าว ความน่ารักของลูกชายตัวน้อยยิ่งทำให้ครอบครัวของพวกเขาดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น แก้มไปเยี่ยมเยียนเพื่อนอยู่เสมอ ช่วยเลี้ยงน้องข้าว เล่นกับหลาน ความสุขของน้ำและแทนราวกับเป็นยาพิษที่ค่อยๆกัดกร่อนหัวใจของเธอ ความใกล้ชิดทำให้ความรู้สึกที่แก้มพยายามเก็บซ่อนไว้เริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้ง เธอมองเห็นความอ่อนโยนที่แทนมีต่อน้ำ มองเห็นสายตาที่เขามองลูกชาย ความอบอุ่นเหล่านั้นราวกับเป็นภาพสะท้อนความรักที่เธอปรารถนาจะได้รับบ้าง วันหนึ่ง ในขณะที่แก้มกำลังช่วยน้ำเก็บของเล่นของน้องข้าว แทนเดินเข้ามาในห้องพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เขายื่นแก้วน้ำเย็นให้แก้มด้วยความเป็นห่วง แก้มสบตากับเขาแวบหนึ่ง หัวใจของเธอเต้นระรัว ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเริ่มสั่นคลอน หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างแก้มกับแทนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างละเอียดอ่อน พวกเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหลายๆเรื่อง แทนดูเหมือนจะสบายใจที่จะปรึกษาปัญหาต่างๆกับแก้ม ในขณะที่น้ำเริ่มวุ่นวายกับการเลี้ยงลูก จนอาจละเลยความรู้สึกของสามีไปบ้าง แก้มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น และความรู้สึกผิดก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรง เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอกำลังทำนั้นมันผิดมหันต์ มันคือการทรยศต่อเพื่อนรัก ต่อความสัมพันธ์ที่สวยงามที่พวกเธอเคยมี แต่ในขณะเดียวกัน ความปรารถนาที่จะครอบครองแทนก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มมองเห็นรอยร้าวเล็กๆในความสัมพันธ์ของน้ำและแทน เริ่มสังเกตเห็นความเหนื่อยล้าในแววตาของเพื่อน และความเงียบที่เริ่มเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะในบ้านหลังนั้น แก้มเริ่มหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เธอเริ่มคิดว่าบางทีน้ำและแทนอาจไม่ได้รักกันมากเท่าที่เธอคิด บางทีเธออาจจะสามารถทำให้แทนมีความสุขได้มากกว่า บางทีโชคชะตาอาจกำลังเล่นตลกให้เธอได้พบกับรักแท้ในเวลาที่ไม่เหมาะสม ความรู้สึกผิดและความปรารถนาต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงในใจของแก้ม เธอพยายามที่จะถอยห่าง พยายามที่จะตัดใจ แต่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของแทน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะของน้องข้าว ความรู้สึกผิดก็จางหายไป เหลือไว้เพียงความต้องการอันแรงกล้าที่จะได้ครอบครองผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น น้ำมีปัญหาสุขภาพต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วน แทนวุ่นวายกับการดูแลภรรยาและลูก ทำให้เขาอ่อนล้าและเครียดมาก แก้มเข้ามาช่วยเหลือดูแลน้องข้าว พาไปเล่น พาไปทานอาหาร ทำให้แทนรู้สึกขอบคุณและสบายใจที่มีเธออยู่เคียงข้าง ในช่วงเวลานั้นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างแก้มและแทนก็ก้าวข้ามเส้นแบ่งของความเป็นเพื่อนไปอย่างเงียบเชียบ พวกเขาเริ่มมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกัน เริ่มมีการสัมผัสที่แฝงไปด้วยความหมาย และเริ่มมีการพูดคุยที่เปิดเผยความในใจ แก้มรู้ตัวดีว่าเธอกำลังทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เธอทรยศเพื่อน ทรยศความไว้วางใจ และการทำลายครอบครัวของคนอื่น แต่ความรักที่เธอมีต่อแทนมันรุนแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ เธอหลงเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนั้นคือความรักแท้ที่ถูกลิขิตขึ้นมาแล้ว เมื่อน้ำออกจากโรงพยาบาล ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับไปเป็นปกติ แต่ความจริงแล้ว ความลับดำมืดได้ก่อตัวขึ้นในบ้านหลังนั้น ความรู้สึกผิดกัดกินใจแก้มทุกวัน เธอเห็นความรักและความห่วงใยที่น้ำมีต่อแทน และมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อยและน่ารังเกียจ ในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผย น้ำสังเกตเห็นความผิดปกติในพฤติกรรมของแก้มและแทน เธอเริ่มสงสัย และเมื่อเธอได้พบข้อความหวานซึ้งที่ทั้งสองส่งถึงกัน โลกทั้งใบของเธอก็แตกสลาย ความโกรธ ความเสียใจ และความผิดหวังถาโถมเข้ามาในจิตใจของน้ำ เธอเผชิญหน้ากับแก้มและแทนด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด คำพูดที่เชือดเฉือนหัวใจถูกเอื้อนเอ่ยออกมา บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเงียบงันที่น่าอึดอัด แก้มได้แต่ยืนก้มหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เธอรู้ว่าเธอผิด เธอทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของเธอเอง แทนเองก็รู้สึกผิด เขาไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีต่อแก้มได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่สามารถทิ้งน้ำและลูกไปได้ ในที่สุด น้ำก็ตัดสินใจ เธอไม่สามารถให้อภัยการทรยศครั้งนี้ได้ เธอตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับแทน และตัดขาดจากแก้มอย่างสิ้นเชิง มิตรภาพที่เคยสวยงามจบลงด้วยความขมขื่นและเจ็บปวด หลังจากนั้น น้ำก็เข้มแข็งขึ้น เธอเลี้ยงดูน้องข้าวเพียงลำพัง มุ่งมั่นกับการทำงาน และสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง โดยไม่มีเงาของแทนและแก้มอยู่ในนั้นอีกเลย ส่วนแทนหลังจากที่น้ำจากไป เขาก็ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและความรู้สึกผิดอย่างแสนสาหัส เขาสูญเสียภรรยา สูญเสียลูก และสูญเสียเพื่อนรัก เขาพยายามที่จะติดต่อกับน้ำเพื่อขอโทษ แต่ทุกครั้งก็ถูกปฏิเสธ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินกว่าจะให้อภัยได้ แก้มเองก็ไม่ต่างกัน เธอต้องอยู่กับความรู้สึกผิดบาปและความโดดเดี่ยว เธอสูญเสียเพื่อนรักที่เธอเคยสนิทที่สุด และถึงแม้เธอจะได้รับความรักจากแทนมา แต่ความรักนั้นก็กลับกลายเป็นความเงียบงันและความเย็นชา ในที่สุด แทนไม่สามารถลืมความเจ็บปวดที่เขาเคยก่อไว้กับน้ำได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแก้มจึงไม่เคยมีความสุขได้อย่างแท้จริง ท้ายที่สุด แทนก็จากแก้มไป ทิ้งให้เธอต้องเผชิญกับความเหงาอย่างแท้จริง เธอไม่เหลือใคร มิตรภาพ ความรัก และความไว้วางใจ ทุกอย่างพังทลายลงด้วยมือของเธอเอง